ผม search คำว่าแบบ Mozu แล้วก็ของกินมีอะไรบ้างนะอ่ะเนี่ยผมผม
อืม
ผมลองเขียนก่อนนะ อ่ะ Mozu
ไหนก็มาแล้ว
อ่ะเรียวที
อ๋อ จุดประสงค์ แปลว่าจุดประสงค์คือไม่ได้มาดูสุ มาดูสุสานก็จุดประสงค์แหละ แต่จริง ๆ คือมาเปิด เปิดแผนที่
มาเปิด map มาเปิด map อ่ามามาเปิด
เออเปิด map เออ เพราะตรงนี้ไม่ค่อยได้มา เออ
ใช่อ่ะทีนี้ ผมก็ตอนแรกผมก็เปิด อ่ะ Google ก่อนเลยว่าแบบว่าอืม เอ่อถ้าเรามาที่ Mozu เนี่ยเราจะกินอะไรดีนะมันแบบมีของแบบเอ้ยของขึ้นชื่อที่นี่ไหมเนี่ย และนี่คือแบบว่านี่คือหน้าจอ Google ที่ผมเปิดเจอเปิดดูเว้ย ก็แบบอ่ะยังไงข้าวข้าวปั้นอาหารซีฟู้ดราเมง
อืม
ว่า
อาหารชุดเยอะเนาะ
เฉยๆว่ะ
เป็นอาหารชุดเนาะ
จะอาหารชุดซะเยอะซึ่งก็แบบว่าเฮ้ยของแบบนี้ในโอซาก้าก็มีวะแต่ว่า
อืม
ในภาพที่เปิดตรงเนี้ย
อืม
สะดุดตาอันหนึ่งเว้ย คืออันนี้
มันมันชุดคุณหนูจัง
นี่
มันคืออะไร ข้าวแกงกะหรี่เหรอ?
อ่ะอ่ะอย่างแรกคือพี่จินก็เห็นแล้วว่าเป็นข้าวแกงกะหรี่แต่พี่จินดูหน้าตามดีๆดิ
อะฮะ เออ แต่หน้าตามัน เออ สุสานเหรอ?
เออ
เออ <laughs>
เออเราก็แบบว่า
เออเอาไป
นานี้ อ่ะนี่มันอะไรกันนี่มันคือข้าวแกงกะหรี่
Mozu แกง Mozu คาเรเหรอ?
เออข้าวแกงกะหรี่ สุสาน Mozu งั้นหรือ เราก็แบบว่า
เออ ใช่ไหม?
คือด้วยความที่ว่าเราก็เห็นแล้ว มันยังไงกันนะเออ เราก็เลย search ดิวะว่าแบบเฮ้ยร้านนี้มันคือยังไงนะ
เออ
เออ
คอนเซปต์มาก่อนความอร่อย <chuckles>
เออ concept มาก่อน
คอนเซปต์ผ่านแล้วมาจริงจังให้ผ่าน
นะ ใช่ใช่ทีนี้อ่ะกลับมาที่ map นะ
อืม
เอ่อ ที่ผม search เนี่ยผมก็เจอว่าร้านเขาอยู่ตรงนี้นี่ ชื่อร้านว่าฮานะจาวังครับ ฮานะจาวังเดี๋ยวนะผมขอขยับ map ให้มันถึงกลางแป๊บนึง
อานะจาวัง
ซึ่งจริงๆแปลคือแปลว่ามันแปลว่าแจกันดอกไม้เออแปลแบบ
อืม อือ
ก็คงแค่ชื่อร้านเฉยๆอะนะ แล้วแบบฮะ ร้านแม่งห่างสถานีนิดเดียวเองเว้ย
อืม
เออแบบเดินมาจิดเดียวเนี่ยน่าจะถึงละ
ง่ายด้วย
เออเดินมาง่ายด้วยแล้วก็ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันอยู่ติดกับสวนพวกนี้เลยเห็นป่ะติดติดกับสวนติดกับสุสานตรงนี้เลยก็แบบเฮ้ย เราไม่ต้องเดินออกนอกเส้นทางเลยเราจะไปดู Kofun ต่างๆเราจะไปดูสวนดู museum ต่างๆเนี่ยเอ้ย เรามีร้านอาหารที่เป็นทางผ่านนี่หว่า เฮ้ยมันก็สะดวกสิวะใช่ไหม
อืมใช่
เราก็เลยเล็งเป็น waypoint แรกเลยว่าแบบเฮ้ย
อา
โอเคเรามาถึงที่เนี่ยเราจะไปกินนี่ก่อนอ่า
ไปแล้ว กินสุสานนี่แหละ
ใช่กินสุสานนี่ก่อนเลย ปรากฏว่าพอเราไปถึงหน้าร้านเว้ย เราก็แบบ
อา
assume อ๋อโอเคร้านแกงกะหรี่เนาะอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะเป็นเออคงร้านแกงกะหรี่มั้ง ผมไปถึงปรากฏว่า
อืม
ไอ้เชี่ย บ้านคน มัน
ก็พอก็พอเข้าใจได้ก็พอเข้าใจได้มันจะเป็นร้านร้านญี่ปุ่นก็เยอะเออฮะ
หน้าตามันเป็นบ้านคนเลยแบบว่า
เออใช่ใช่อ่าฮะ
พอมาถึงปุ๊บผมก็แบบว่าฮะ เออคือโอเคข้างหน้าป้ายหน้าร้านมีการสาดและเขียนว่า Kofun คาเลเว้ย <laughs> Kofun คาเลจริงๆด้วย
อืม ดูกันเลย
โคฟุง Kofun คาเลฮานะจาวังอยู่คือมีการสาดมาบอกเออเฮ้ยมาถูกที่แล้วล่ะแต่ว่าหน้าตาร้านมันแบบว่าเฮ้ยกูเห็นแบบว่า
มันเป็นบ้านเออแต่แต่มันเหมือนในไทยก็อย่างนี้นะในในไทยเดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดอย่างนี้ก็มีมีเยอะเป็นร้านอาหารที่จริงๆมันเป็นบ้านอ่ะเออ
ชั้น ใช่ไหม อ่าอ่าประมาณนั้นนะครับ
เออเออ
เออ
คล้ายๆที่ไทยเลย
ทีนี้เราก็แบบว่าพอไปถึงปุ๊บเฮ้ยร้านเป็นประตูเลื่อนเว้ยผมก็
อ่า
เปิดประตูเลื่อนเปิดแล้ว
เป็นไงคนเดียว
ผม ผมก็ยื่น
คนเต็ม
ไม่เปิดเข้าไป เปิดเข้าไปเห็นเคาน์เตอร์เล็กๆพร้อมเก้าอี้สามตัว
เออ เออ
แล้วข้างในมีห้องรับแขกที่ปูเสื่อตาตามิ
โอ้โห
แล้วมีโต๊ะ หนึ่งตัว
อืม
แล้วผมก็ยื่นหน้าเข้าไปยื่นแค่หัวเข้าไปก่อนเว้ยยื่นหน้าเอายื่นหัวเข้าไปก่อนบอกว่าถามว่าเออเอ
เออ
คาเลเอโต Kofun คาเรยะซังเดสกะก็คือแบบว่า
อืม
นี่คือร้าน Kofun คาเลใช่ไหมครับ
อืม
ก็มีป้าคนหนึ่งเว้ยเออป้าแบบ
เออ
อารมณ์แบบอ่าคุณป้าคุณป้าแบบ คุณป้าที่เราเห็นได้ตามตลาดในในโอซาก้าเลยเว้ยอ่าคุณป้าคนหนึ่ง อ่ะฝนมาบอกเออใช่ค่ะเป็นไงแบบว่าเออแบบเออ ยินดีต้อนรับนะอะไรเงี้ย เราก็เลยเอาโอเคเข้าไปเข้าไปนะครับแล้วก็แล้วก็เขาก็ถามว่าเออมากี่คนบอกว่ามาคนเดียวครับมาคนเดียวครับแต่เขาบอกว่าเออเรามาเป็นลูกค้าคนแรกเว้ย
อ่า
เขาก็เลยแบบว่า
ก็ก็ไม่แปลก
เขาก็เลยเชิญเราไป นั่ง เขาไม่ตอนแรกผมจะนั่งเคาน์เตอร์ที่เคาน์เตอร์ข้างหน้าเว้ยแต่ป้าก็บอกว่าเอ้ยนั่งข้างในดิแบบเอออะไรนะไอ
อืม
ตรงโต๊ะข้างในที่เสือตาตามิแบบโอ้นั่งสบายๆนะเออไม่คนไม่เยอะ เขาก็เลยให้เราเข้าไป
อืมอืม
นี่ นี่คือบรรยากาศร้านที่เข้าไปนั่งเว้ย นี่คือทั้งหมดของร้านแล้วนะร้านเล็กมากนะคุณดูแบบแบบสเกลเล็กมากเห็นไหม
เอ๊ะ
เป็นไง ใช่ไหมนี่คือหน้าที่นั่งที่แบบว่าอยู่บนเสื่อตาตามิเว้ยแล้วก็เนี่ยพอเข้าไปแล้วก็เป็นแบบเป็นภาพประมาณนี้ให้เห็นเห็นว่าเออ
อืม
เนี่ย
อืม
อ่ะจริงๆผมมีอีกภาพหนึ่งที่ผมเห็นเก้าอี้รูปรูปนั้นมันไม่เห็นเก้าอี้โทษที นะ
อ่า
ชัดๆกว่านี้หน่อย
แต่ก็ดูเป็นร้านนะดูเป็นร้านดี
เออคือ
ไม่ดูเป็นบ้านเท่าไหร่
จริงๆคือมัน มันเป็นทางเข้าบ้านคนมันเป็นเหมือนแบบทางเข้าบ้านคนแล้วเขาโมโมทางเข้าบ้านเป็นร้านเว้ยเป็นเหมือนกับร้านอาหารอ่ะ อ่ะมุมนี้เปลี่ยนมุมนิดนึง เห็นไหมเคาน์เตอร์เล็กๆมีเก้าอี้อยู่สามตัว
อืม
แล้วก็ป้าก็ให้ผมมานั่ง โซนข้างในเป็นแบบ นั่งเสื่อตาตามินั่งกับพื้นเลยเออแล้วก็มีโต๊ะเล็กๆมาให้แล้วป้าแกก็ มีน้ำชามาให้ดื่มก่อนเลยนะ ป้าก็ชวนคุยก่อนเลยว่าแบบว่าอ่ะเอาอะไรอะไรเงี้ยก็
มาได้ไง
เออเฮ้ยเฮ้ยถามมาได้ไงจริงด้วยแบบว่า
<chuckles> เออ
มาจากไหนเนี่ยเออมาจากไหนอะเราถามประมาณนี้เอ้ยมาจากไหนอะเราเราก็แบบ เอ๊ะกูต้องตอบว่ากูมาจาก
เออ ต้องมาจากไทยหรือมาจากโอซาก้าข้างบนดี <chuckles>
ผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยตอบไปว่าผมมาจากอ่าตัวใจกลางเมืองโอซาก้าเลยครับผมมาจากโอซาก้าชิครับแต่ว่าอ่าผมเป็นผมเป็นคนต่างชาตินะทำเป็นคนต่างชาติที่ทำงานอยู่ในญี่ปุ่นนะอะไรเงี้ยป้าก็บอกว่าโอ้โหโอ้โอ้พูดพูดเก่งจังเลยมาอีกแล้วเนี่ยคือ
เฮ้ย อา
คนต่างชาติพูดญี่ปุ่นได้นิดหน่อยก็จะต้องแบบว่าโอ้พูดเก่งจังมาอีกแล้วนะแต่ว่า
อยู่แล้วแหละ
พอเปิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ก็ได้สน dialogue แล้วใช่ป่ะแบบมีการสนทนาแล้วแบบเออเราก็คุยกันไปเรื่อยนะแบบเออเนี่ยอ๋อจากโอซาก้าเหรออะไรเงี้ยผมก็บอกว่าผมก็บอกผมผมก็พูดไปตามตาม
อืม
story จริงเลยว่าเออเนี่ยผมอยากมาเที่ยวที่นี่คือผมยังไม่เคยมาแถวแถว
อา
Mozu เนี่ย Kofun อะไรพวกนี้ผมยังไม่เคยมาเลยแต่ว่า
อืม
ผมก็ search Google ว่า จะกินอะไรดีแล้วผมก็เจอร้านเนี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยแบบกูกูรูแบบกูกูรูคาราชโตแบบโชไคซาเลเต เอโตอิเตมิมาสตะเนี่ยอะไรเงี้ยแบบว่าเราก็มาที่นี่นะเราลองแบบเอ้ยอยากมา ปาก็บอกโอ้โหดีจังดีจังเลยโอ้มาแบบ search เจอด้วยอะไรเงี้ยนะ
อืม
พอไปพอไปนั่งปุ๊บเนี่ยป้าเขาก็ให้มีมันมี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 เมนูแปะอยู่รอบๆเลยแบบเออเออมีข้าวแกงกะหรี่ Kofun แบบหน้าต่างๆนะ ซึ่ง
อืม
อ่าไอหน้าต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูในในไอ map นะใน map เนี่ยมันจะมี มีหน้าตาแบบ อ่าเมนูนี่อ่ะ
อืม
รูปนี่นี่เมนูมาแล้วนะครับ ก็ อย่างแรกเลยก็คือเนี่ยราคาก็ไม่เบานะสตาร์ทพันเยนทุกเมนู
อืม
<laughs> เออ
ราคาเท่าที่ไทยเลย <chuckles>
<coughs> ใช่ใช่ใช่
ไปถึงร้านก็มีในไทยมีสไตล์แบบร้านคนญี่ปุ่นน่ะที่มาเปิดร้านแกงกะหรี่ในไทยก็มีเยอะ
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
เออเป็นร้านแบบในบ้านเลยอย่างเงี้ยก็ร้านเนี้ยสามร้อยบาทนะ
นะ เออซึ่งไอเมนู
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่ร้าน
ไอ นะไอเมนูที่เป็นแผ่นอย่างเงี้ยก็จะอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะครับส่วนเมนูติดผนังนี่นี่เนี่ยไอผนังนี้เลยคือข้างหลังผมเนี่ยข้างหลังที่ตั้งนั่งโต๊ะตรงนั้นอ่ะเมนูตรงเนี้ยจะแปะอยู่เว้ยเออ นี่ก็จะแปะแบบนี้เป็นรูปเป็นรูปมาเลยเว้ยแบบหุ้ย
อืม
โอ้โห เยอะจังวะ <laughs> ตัวเลือกเยอะมากเห็นป่ะ ซึ่ง อ่า ด้วยความที่ว่า เอยเราเห็นหน้าตา Kofun มาก่อนแล้วแบบเออเนี่ยสุสานนะมันหน้าตาประมาณอ่าอย่างไรนะ นะหน้าตาแบบ ไอไอไอสุสานแบบนะเป็นเป็นสุสานเขียวๆนะใช่ไหม
อ่า อืม
สุสานเขียวๆหน้าตาแบบนี้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ อันที่เป็นแบบเป็นข้าวขาวๆเนี่ยผมว่าแบบเออมันมันไม่ค่อยได้ feel เนาะเพราะว่าสุสานเนี่ยมันแบบเออมันมีต้นไม้ปกคลุมนะ ผมก็เลยแบบเอออย่างแรกเลยคือเราอยากได้อันที่มันมีมีผักอยู่ข้างบนอ่า
อืม อืมอันบนสุดป่ะ
ไม่มันมีผักอยู่หลายอันเว้ยเออ
อืม
แล้วมันมีแบบที่มีผักอย่างเดียว
อืม
แบบนึงนะมันเป็นบรอกโคลีล้วนเว้ยเออแล้วก็แบบมีผักด้วยแล้วก็มีไข่ดาวด้วยมีอะไรเงี้ยผมก็เลยสั่งแบบ
อืม
ตัวที่มันไม่แพงสุดแต่ว่าแบบราคากำลังใช้ได้ก็คือผมสั่งอ่า Kofun special คาเลก็คือเหมือนแบบเขาเอา เอาไอ้แกงกะหรี่ที่เป็นแบบว่าเป็นข้าวขาวแล้วพร้อมเครื่อง ข้างๆกับอันที่เป็นว่าแกงกะหรี่ที่เป็นอ่าบรอกโคลีอย่างเดียวสองอันมาผสมกันก็คือเป็นแบบมีทั้งบรอกโคลีด้วยแล้วก็มีเครื่องเครื่องเคียงรอบๆด้วยเออ
ไอ้ซ้ายล่างไปพันสามร้อยเยนนี้ป่ะ
อ่าพันสามร้อยเยนแต่ว่ารูปเนี้ยมันรูปเก่าเว้ยตอนนี้ป้ายแกขึ้นราคาเป็นพันห้าแล้ว
อ๋ออัปเดต
ขึ้นเป็นพันห้าแล้ว
<laughs> หลอกลวงผู้บริโภคเออแต่ก็ได้อยู่ราคามันแพงขึ้นเออถ้าดูข่าวอะนะ
นะ ใช่ใช่ ผมก็สั่ง special คาเลมาก่อนเลยนะอ่า
เออ แทนที่จะได้พันสามเป็นพันห้าอ่ะไม่เป็นไรสั่งไปละสองร้อยเยนเอง
ใช่ เอ้ย
เดี๋ยวคุณป้า
ผมโอเอ้ยผมเห็นแล้วเอ้ยผมโอเคเอ้ยพันห้าเองเรามาถึงนี่แล้วเราก็อยากกินอะไรที่มันแบบอ่าเป็น
เออ เออ
exclusive ที่นี่เนาะอะไรอย่างงี้นะ
อืม
อ่ะพอเราสั่งไปปุ๊บเนี่ย ป้าก็ ตอนแรกก็คือแบบเราก็ assume ว่าเออป้าแกคงเอามาทั้งนี้เลยมั้งไม่เว้ย สักพักหนึ่งป้าแกเดินมาเอาเนี่ยมาวางให้เราดูก่อนเว้ยแหมะ
อืม อะไรวะ
บอกว่า
มีพิธีกรรมอะไรอีก
ที่มาว่าทำไมถึงทำไมข้าวเราทำทำไมข้าวถึงออกมาหน้าตาเป็นแบบ Kofun ได้ก็คือป้า
เออเพราะเป็นแม่พิมพ์อย่างนี้ไง
ป้าแกถ่าใส่แม่พิมพ์มาวางให้ดูไว้บอกนี่นี่เป็นเป็นไงฉันใส่แม่พิมพ์มาแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ก็ถามบอกว่าอยากถ่ายรูปไหมเอามาวางให้ถ่าย <laughs> เอามาวางให้ถ่ายเออ
ก็ก็ก็นั่นเออเข้าใจได้เออ
นะผมก็เลยแบบเอองั้นผมขอถ่ายนะครับอะไรเงี้ยเออถ่าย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 นะแล้วป้าก็บอก
ป้าใครน่ารักดีนะ
เออแล้วป้าแกก็อ่า เปิดเปิดให้แล้วจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนเปิดคือป้าแกก็เปิดแกแกหยิบขึ้นมาแล้วแล้วแกก็เปิดให้ดูว่านี่ข้าวข้าวเป็นหน้าตาแบบเนี่ยเป็นรูปสุสานแล้วนะแล้วบอกเดี๋ยวเขาจะเอาไปเอาไปเติมแกงต่อนะป้าก็หยิบกลับเข้าไปที่เคาน์เตอร์นะ แล้วไปเติมแกงมานะ เติมป้าแกไปเติมแกงแล้วก็เติมเอ่อบรอกโคลี่มาก่อนนี่ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ พัว งอเนี่ยได้ได้รูปได้รูปร่างของ
โอ้
สุสานแล้วเห็นไหมมีบรอกโคลีแปะข้างบนแล้วก็มีไอ้แกงกะหรี่รอบๆเป็นเหมือนคูน้ำรอบๆเห็นไหมอ่า
อื
แล้วทีเนี้ย
นานไหมรอนานปะเขาเขาทำให้เลยหรือว่าจริงๆเขาทำสำเร็จรูปไว้อยู่แล้ว
ทำ เออผมว่าแกงกะหรี่ตัวตัวแกงอ่ะน่าจะมีอยู่ในหม้อของเขาอยู่แล้ว
โอเค
คือ ตรงเนี้ยเข้ามาคือประมาณห้าห้านาทีสิบนาทีคือของมาแล้วนะครับ
อ๋อ โอเคก็ไปอุ่นนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่เกินนั้นไม่เกินนั้นคือแต่ป้าแกทำไปด้วยคุยชวนเราคุยไปด้วยเว้ยเออ คุยไปด้วยว่าแบบเออเนี่ยแบบโอ้มาอยู่แล้วเป็นไงเป็นทำทำงานอะไรอะไรเงี้ยแบบถามเสือกเรื่องตัวเสือกเรื่องส่วนตัวเต็มที่เลยนะแต่แบบว่าโอเค
<laughs>
ถามยันแบบอ๋ออายุเท่าไหร่เออมีแฟนยังอะไรเงี้ยถามไม่ถามทุกเรื่องเลยคุยทุกเรื่องเลยแล้วป้าแกก็เล่าของแกเองด้วยนะแบบว่าเออแกมีเนี่ยสามีแกมีเออแกมีลูกกี่คนลูกเอ้ยลูกเขานะเคยไปเที่ยวจีนด้วยนะลูกเอ้ยโอมาจากไทยเหรอเอ้ยคนไทยเหรอลูกเขาเคยไปเที่ยวไทยด้วยนะโอ้ที่ไทยเนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะนั่นนี่ก็คือ คุยไปป้าแกก็ทำไปแล้วก็คุยแล้วก็คุยเรื่องเที่ยวต่างประเทศเรื่องอะไรเงี้ยไปเรื่อยเว้ยอ่ะ อ่ะกลับมาที่ตรงนี้ป้าแกก็เอาอันนี้มาเสิร์ฟถูกไหมว่าแบบเอ้ยมี
อา
ออกมาเป็นรูปแบบนี้ปุ๊บ ทีนี้ ป้าแกไม่ได้มาแค่ถาดนี้อย่างเดียวป้าแกมาเพราะเครื่องอื่นๆเว้ยก็คือเครื่องที่เหลือนะครับก็คือจะมี ไข่กับ อ่า ไข่กับฟักทองอ่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ นี่
ไหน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 
นี่ ไข่ดาวกับฟักทอง
โอเค <chuckles> ไข่ดาวรูปหัวใจ <chuckles>
ไข่ดาวรูปหัวใจด้วย
อืม
ป้าเขาอธิบายว่า
อืม
สุสาน Kofun เนี่ยคือสุสานของจักรพรรดิญี่ปุ่นตั้งแต่พันกว่าปีที่แล้วซึ่ง
อืมใช่
แม้ว่าจะห่างไกลจากพวกเราในปัจจุบันนี้มากแต่ว่า ก็เปรียบเสมือนบรรพบุรุษของพวกเรา
อืม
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 ดังนั้นไข่ดาวรูปหัวใจนี้ ถือว่าแทนความรัก ที่ลูกหลานมีให้กับบรรพบุรุษ นี่แล้วป้าแกก็หยิบไข่ดาวมาแหมะไว้ แล้วจากนั้นป้าแกก็หยิบฟักทองซีกหนึ่ง มาเสียบไว้ว่า และอันนี้ แทนโตริอิที่อยู่ปลายสุสาน
อืม
อ่าซึ่งอ่าปลายสุสานเมื่อเมื่อกี้เป็นยังไงถูกไหมอ่ะเรามาดูโตริอิเมื่อกี้ดีๆอีกทีดีๆนะ
<chuckles> ป้าแค่จินตนาการ <chuckles>
เออ นะนี่อ่ะ ก็คือตรง ตรงปลายสุสานตรงนี้นะตรงที่ผมเปิดให้ดูเมื่อครู่นี้นะใช่ไหม
อืม
มีโตริอิอยู่นะครับ ก็คือนี่คือคอนเซปต์ในการดีไซน์ของของอ่าเมนูนี้แล้วไม่แค่นั้น ป้าแกก็เอา ช้อนส้อมมาให้ เนี่ย แล้วคุณดูช้อนส้อมดีๆเว้ย
อืม โอ
ช้อนลูก
้
จอบเสียม
เออ
เออเป็น
แกก็เข้าใจหาเนาะ
เออเข้าใจหาเข้าใจหาแบบเอ้ยเครื่องแบบเอ้ย โอ้น่ารักจังเลยอะไรเงี้ยก็บอกว่าเพราะว่า สุสาน การการทำสุสานคือการขุดถูกไหมดังนั้น ถ้าคุณจะกินสุสานนี้คุณก็ต้องจงใช้เครื่องขุดนะสกอปเนี่ยสกอปสกอปปุเนี่ยที่แปลว่าแปลว่าไอ้จอบเสียมนะในการขุด ซึ่งเนี่ยนี่คือแบบว่านี่คือสภาพสมบูรณ์แบบของ special คาเลอันนี้มานะ
อืม
เราก็โอเคงั้นผมก็ประสานมือแล้วบอกอิทาราคิมัสแล้วก็แบบเออตามมารยาทเลยแล้วก็กินนะครับ
เออ
ซึ่ง เราตอนแรกเราก็นึกว่าเออเราจะนั่งกินชิวๆเว้ยสักพักหนึ่งป้าป้าแม่งลงมานั่งที่ตาตามิด้วยตาตามิด้วยแล้วนั่งชวนคุยต่อนะ
พูดคุย เวรกรรม
เออแล้วก็แบบว่าเรากินไปว่าเป็นไงอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วคุยหลายๆเรื่องเลยเว้ย
อ่า
ป้า ป้าแม่งชวนคุยไปยันเรื่องอะไรนะ ชวนคุยเรื่อง
รัฐบาล
เรื่องใช่เรื่องรัฐบาล
กะแล้ว
ป้าชวนป้าชวนคุยเรื่องรัฐบาลเว้ยว่าแบบว่า
ชอบอ่ะตาตาชีด่าเป็นไงบ้าง <chuckles> ใช่ครับหรือด่า
เออ โอ้ อย่างแรกเลยคือป้าแกพูดว่า เดี๋ยวเนี้ย นักท่องเที่ยวจากจีนน่ะเยอะเนาะ รู้สึกว่าเออรัฐบาลเราเนี่ยให้แบบว่าเออคนจีนเข้ามาเที่ยวกันเยอะแต่ว่านักท่องเที่ยวเฉยๆอะไม่เป็นไรหรอกแต่เดี๋ยวเนี้ย
อ่า
อ่ะป้าแกก็นินทาเลยเว้ยบอกเนี่ยอะไรนะ ทุนจีนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะร้านบริษัทต่างๆร้านอาหารต่างๆเนี่ยโอ้ร้านอาหารจีนคนจีนเข้ามาอยู่กันเยอะมากเลย ซึ่ง
อืม
รัฐบาลเราเนี่ยก็ปล่อยก็เข้ามาแต่ว่าเขาก็แบบว่าพูดถึงไปว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะกับคนจีนเองเนี่ยคนจีนด้วยกันเองเนี่ยป้าเขามองว่าเออไม่ไม่ใช่คนไม่ดีอะไรหรอกแต่ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยนะเขาต้องการแผ่ขยายพวกเอ่อพวกแบบชาวจีนให้ไปอยู่ทุกที่ของมุมโลกเห็นไหม
นั่น
อ่าที่ไทยที่ไทยก็
หายใจลัทธิเลย
เออที่ไทยก็มีอะสิอะไรเงี้ยอยู่ที่ไทยบอกว่ารู้รู้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเราก็บอกว่าฮะ
เออ
อะไรเงี้ยรู้รู้ด้วยเหรอป้าก็บอกว่าเนี่ยลูกป้าไปมาบอกร้านอาหารจีนเพียบเลยเออก็ก็ก็ถูกว่ะเออแม่งรู้รู้ตั้งแต่กูยังไม่ได้เอ่ยปากด้วยนะผมก็เลยบอกเอ้ยเนี่ยเนี่ยมาดูผมก็เลยเปิดอะไรนะเปิดแบบร้านอาหารจีนที่แบบเดี๋ยวนี้แบบย่านย่านไหนไม่รู้ห้วยขวางหรืออะไรไม่รู้ที่แบบหมาล่าเยอะๆอ่ะเปิดให้ดูเดี๋ยวอู้เนี่ยเนี่ยร้านอาหารจีนเยอะมากเลยนะอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วก็กินกินแกงกะหรี่ไปคุยไปเว้ยก็เพลินดีนะ แล้วผมก็ยกตัวอย่างประมาณว่าแบบเนี่ยเอ้ยผมก็เคยมีตอนเรียนผมก็มีเพื่อนคนจีนในคลาสนะเขาก็เออ เขาก็คนดีนะแล้วเขาก็ชอบบ่นให้ฟังแบบเนี่ยเอออะไรนะไอ้รัฐบาลจีนเนี่ยก็จะแบบเออหัวโบราณอย่างนั้นอย่างนี้ป้าแกก็บอกว่า
รัฐบาลแย่
มันก็เหมือนกันเหมือนมันก็เหมือนกันทุกประเทศป่ะอะไรเงี้ยก็แบบเออคน กลายเป็นโอ้ยเชี่ยเราคุยนินทาการเมืองกันมันมากแล้วจากนั้นเราก็ค่อยค่อยไหลไปเรื่อง
อืม
รัสเซียยูเครนต่อเว้ยไอ้เหี้ยแบบว่า ป้าแกบอกว่าเนี่ย แล้วพอแบบการขยายแบบเนี่ยผู้คนจะไปที่ประเทศต่างๆนะเนี่ยพอมันพอมันนำมาสู่สิ่งเหล่านี้คนเราก็เริ่มแบบอยากจะยึดครองประเทศอื่นเห็นไหมเนี่ยดูดิเขารบกันอีกแล้วเนี่ยโลกมันจะเนี่ยอยู่มาหลายปีก็เคยนึกว่าอะไรนะโลกจะเริ่มสงบสุขแล้วพอมา พ้นโคโรนาไม่เท่าไหร่อ่ะรบกันอีกแล้วอะไรเงี้ย คนเราเนี่ยนะป้าป้าแกไปเรื่อยเลยคนเราเนี่ยนะถ้าหากแบบเปิดใจคุยกันเนี่ย มันอาจจะ แก้ไขปัญหาได้โดยไม่ต้องต่อต่อสู้กันก็ได้เนาะเพราะสุดท้ายแล้วคนตัวเล็กๆอย่างเราก็เดือดร้อนอะไรเงี้ยแบบอุ้ย แบบคุยกันสนุกเลยแบบว่า <laughs> ป้าแม่งแบบเออไหลไหลยาวเฉยเลยว่ะเจ๋งดีว่ะนะ
อืม
ซึ่งเราก็ เราก็เออ
ก็ก็เข้าใจได้อย่างที่บอกว่าดูนะอย่างบอลบอลก็ดูข่าวอยู่ก็รู้เพราะว่าข่าวอย่างที่บอกตอนต้นรายการข่าวต่างประเทศนี่แบบอยู่อันดับต้นๆตลอดถ้าเป็นรายการทีวีก็จะอยู่ต้นๆรายการถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ก็จะอยู่ต้นๆเล่มอ่ะอืม
ใช่ใช่ใช่นะครับ
เออคนญี่ปุ่นชอบดูมากเลยข่าวต่างประเทศเลย
เนาะซึ่ง ก็เลยแบบเออ เออเพลินดีว่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย อ่าในในภาพนี้เห็นแค่มุมนิดเดียวแต่ว่า จริงๆมันวางมาตั้งแต่มันวางอยู่บนโต๊ะตั้งแต่แรกเลยเว้ยแต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผมนึกตอนแรกผมนึกว่าแบบว่าพวก มันมีสมุดสองเล่มเว้ยอ่ะคุณเห็นทางขวาของโต๊ะป่ะเนี่ยในรูปที่ผมแปะไว้ตอนแรกมันมีสมุดสองเล่มที่แบบว่าผมก็นึกว่าแบบป้าแม่งแบบเออแบบอะไรนะผมนึกถึงแบบแม่โนบิตะที่แบบว่าเออแบบบัญชีรายรับรายจ่ายของบ้านหรือว่าจดลงสมุดอะไรเงี้ยผมนึกว่าป้าแม่งเอาบัญชีรายรับรายจ่ายวางบนโต๊ะหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่ถามผมก็ไม่ได้ถามอะไรเว้ยคุยกับป้ากินไปอยู่
อ่า อ่า เออเออ
ระหว่างที่กินกันอ่ะ ป้าก็เอาสมุดเนี้ยหยิบขึ้นมาเว้ยบอกว่าเนี่ยดูสมุดสองเล่มนี้สิอะไรเงี้ย เขา บนสมุดอ่ะเขียนเลขไว้เว้ยว่าเล่มยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ด มันคือ
อืม
สมุดลงชื่อ
คือ อ่า
ลงชื่อลูกค้า ที่มากินข้าวที่ร้านนี้
อืม
เออ
พอเข้าใจเห็นภาพอ่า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 เพราะมันก็มีมีหลายร้านก็มี
ใช่ก็คือแบบว่าลูกค้าที่ที่มาเยือนร้านนี้เนี่ยแบบว่าเออ อยากจะเขียนอะไรถึงร้านนี้หรืออยากจะแนะนำตัวหรืออยากจะฝากอะไรเนี่ยเขียนได้เลยเต็มที่เลยแล้วแกก็เปิดมาให้ดูนะแต่ละหน้าแต่ละหน้าว่าแบบเออ มีมีแบบ มีแบบคนนี้อะครอบครัว family มานะก็วาดรูปวาดรูปแบบว่ารูปรูปลูกแล้วก็พ่อแม่วาดน่ารักน่ารักหน้ายิ้มแย้มบางคนก็แบบว่าเอ้ยถูกใจช้อนส้อมที่เป็นพลั่วกับเสียมไอ้ส้อมตรงนั้นมากก็วาดรูปพลั่วมาโอ้ยชอบสก๊อปแบบที่เป็น spoon แบบนี้มากเลยนะอะไรเงี้ย แล้วก็พวกคนที่แบบว่าทำงานพวกคนในวงการบันเทิงก็เหมือนจะมีเว้ยแม่งเอานามบัตรแปะ ก็มีซึ่งแบบมึงเอานามบัตรแปะอย่างนี้แบบว่า
อืม อืม
อะไรวะขนาดนี้เลยเหรอเออ ก็แปะนามบัตรกันอยู่เนี่ย
ก็จะมาจริง
นะก็เออก็
จะมาจริงแทนลายเซ็น
ก็ ใช่ใช่ซึ่งแบบเจ๋งดีคือถ้าใครได้เคยรู้แบบเห็นว่าร้านร้านอาหารดังๆในญี่ปุ่นนะเขาก็จะแบบมีเซ็นลงแบบไอ้พวกชิกิชิแล้วก็แปะในตามผนังร้านถูกไหม ร้านเนี้ยจะเป็นแบบว่า เขียนลงสมุดกันแทนอ่าจะแบบเซ็นลงสมุดแปะนามบัตรลงสมุดอะไรกันแบบนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนผม ก็เขียนอ่ะผมผมเป็นสายเขียนผมเจิมไปด้วยการเขียนดีกว่านะ ผมก็เลยเขียนแบบนี้ไปเว้ยนี่
อ่า
นี่
ไหนไหนไหน
ผมก็วาดรูปเนี่ยมาจินจังไปเนี่ยเห็นป่ะ
<laughs>
เออ
ตามรอยมาจิตจังได้ไปร้านนี้นะ
ใช่ใช่ใช่นี่แล้วก็ใส่อ่าแอดทวิตเตอร์ไปด้วยนะแล้วก็ผมก็เขียนจริงด้วยความที่ว่าเอ่อไอ้เหี้ยจะเขียนมืออยู่ๆให้เขียนมือภาษาญี่ปุ่นก็แบบยังไงดีนะ ก็เลยเอาสั้นๆแล้วกันว่า
อืม
Kofun Kofun สเปเชียลคาเรโอทาเบนาการ่าทักซังโอชาเบริสตารี ทานุชิกาตาเดสนะก็คือแบบว่าเอ้ยเราได้ เราได้ซอยนะ Kofun สเปเชียลคาเลไปด้วยแล้วก็คุยกับป้าไปด้วยเนี่ยโอ้ยสนุกมากเลยครับ อาริกาโตไซมัสก็ขอบคุณครับนะครับแล้วก็วาดรูปอืม นะแล้วก็วาดรูปด้วยธีมเนี่ยใน Kofun คาเลนี้แล้วก็วาดไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กตาดินเผาฮานิวะที่เป็นแบบตุ๊กตางานปั้นของยุค Kofun เหมือนกันอะไรเงี้ยก็วาดไปรอบๆนะเออ นะก็เป็นประมาณนี้เขียนสั้นๆไปแล้วก็อ่าคุณจะเห็นแบบเนี่ยเห็นกระดาษที่มันซ้อนมาก็คือคนที่วาดไว้หน้าอื่นๆหน้าก่อนๆหน้านี้อะไรเงี้ยนะก็เป็นประมาณนี้นะ
อืม
เราก็ได้เจิมไว้เนาะเออ
เอาลงทวิตเตอร์ดิ ลงไปแล้วมั้ง
เออผมลงไปยังวะ เออลงไปแล้วนี่เออผมลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วนะลงไปแล้วลงไปแล้วนะครับ
เออเดี๋ยวไปดู
อ่ะ และในเล่มเนี่ยเท่าที่ผมคือป้าแกให้เปิดย้อนดูได้เว้ยแบบไม่ซีเรียสแต่ผมก็เกรงใจที่จะถ่ายรูปมานะก็เลยไม่ถ่ายมานะผมก็เปิดดู
อืม
มีฝรั่งก็มานะครับเขียนแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษก็มี
เย็ด
เขียนเป็นภาษาสเปนก็มีนะครับ
มา
ภาษาไทยก็มี
เย็ด
เออ เออคนไทยคนไทยก็มาอะไรเงี้ยก็แล้วป้าถามป้าบอกว่าเออมีคนไทยมาด้วยเหรอเนี่ยป้าบอกเออเหมือนจะมีนะเดือนที่แล้วเหมือนจะมาแบบมาเป็นกลุ่มสองสามคนมั้งอะไรเงี้ยประมาณนั้นเออ
ตามเจอ
เออก็เนี่ยก็ก็ป้าแกแบบมีเล่าเล่าอะไรแบบนี้มาบ้างซึ่งเราก็แบบโอ้ เออมันเป็นเป็นอะไรที่บันเทิงมากเพราะว่าเราก็ได้คุยกับป้าแล้วก็กินในนี่ไปแล้วก็ได้เขียนในนี่ไปด้วยเนาะอะไรแบบนั้นนะซึ่งก็เลยก็ค่อนข้าง
อืม
happy แบบพวกเราใจฟูมากเลยที่แบบเออเปิดทริปมาด้วยแบบบรรยากาศดีๆคุณนึกภาพดูดิว่าเฮ้ยเราอยากจะห่างหน้าจอมาเพื่อเพื่อสัมผัสอะไรต่างๆมาแล้วเราเราได้เจออะไรแบบเนี้ย
<laughs> หญ้าแต่หญ้า
เออมาแตะหญ้าแบบแล้วเราได้เออได้ได้กินนี่แล้วได้คุยกับป้าคุยกับท้องถิ่นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็เออ happy ทีเดียวนะครับน่ารักน่ารักอืม แล้วก็อะไรวะอ๋อใช่ระหว่างที่กินอยู่อะแบบแม่งลูกป้าลูกป้ามันมาเคาะประตูบ้านด้วยแบบว่าเอาของมาส่งแล้วป้าก็ออกไปเอาอะไรเงี้ยแบบ <laughs> family มากแล้วพอเดินป้าเดินกลับมาป้าก็บอกอ๋อ ลูก ลูกคนหนึ่งอยู่บ้านข้างๆบ้านหลังข้างๆเนี่ยบ้านลูกอะไรเงี้ยก็โอเคน่ารักดีว่ะเออ นะ อ่ะทีนี้อ่ะท้ายที่สุดก่อนที่เราจะไปส่วนส่วนต่อไปนะครับก็คือ แล้วรสชาติอาหารเป็นยังไง
เออเออจริงไปถามเลยถามว่าจะเอออิ่มหรือเปล่าแล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
อ่า อ่ะถามว่าอิ่มไหมผมว่าใช้ได้อ่ะกำลังดีเพราะว่าปริมาณข้าวก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็รสชาติแกงก็
อืม
โอเค ถามว่า จุดเด่นพิเศษอะไรมีไหมก็ต้องบอกตามตรงก่อนว่านี่คือแกงกะหรี่แบบทั่วๆไปอืม
เออแบบบ้านคิดเหมือน
ก็คือแบบ อ่ะและ
มือบ้าน
ร้านอาหารแกงกะหรี่ที่แบบว่า
บ้าจริง
ชาวบ้านทำอะไรเงี้ยก็คือนี่คือทั่วๆไปเลยรสชาติคือแบบ basic basic เลย แล้วก็เอ่อ แต่ว่ามันได้ในเรื่องของแบบเนี้ยเอ่อดีไซน์นะแบบคอนเซปต์นะดูเชิงคอนเซปต์เนี่ยมันมันได้ได้ได้
ๆและบรรยากาศด้วย
feeling อยู่แล้วก็เราได้คุยกับป้าเขาเนี่ยเราก็สนุกนะคือผมอยู่ในร้านเนี่ยชั่วโมงครึ่งมั้งเออไอ้เหี้ยชั่วโมงครึ่งอ่ะแบบกินเสร็จแล้วก็ยังนั่งคุยกับป้าเขาอยู่ต่ออีกสักพักหนึ่งอ่ะเออประมาณแบบนะผมไปถึงสิบเอ็ดโมงมั้งแล้วผมก็ออก
อืม
ผมจะได้ว่าผมออกจากร้านประมาณเที่ยงครึ่งอืมประมาณนั้น
อืม
อยู่แบบอยู่ในนั้นชั่วโมงกว่าๆเกือบชั่วโมงครึ่งนะเออ แล้วก็ถ้าถามว่าคนอื่นถ้าถ้าอยากจะไปสั่งอะไรนะผมว่าอันเนี้ยก็คือค่อนข้างครบถ้วนดีเพราะมันมีทั้งบรอกโคลีมีทั้งไข่ทั้งอะไรเนี่ยรสชาติมันครบรสเนาะคือมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ไม่มีบรอกโคลีแล้วก็มีแค่ไข่กับฟักทองก็จะแบบเหมือนมันขาดอะไรหน่อยถูกป่ะ แล้วถ้ามีแบบมีบรอกโคลีอย่างเดียวไม่มีไข่กับฟักทองก็จะรู้สึกแบบน่าจะมีอะไรเพิ่มได้อีกหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างลงตัวแต่มันจะมีราคาแพงกว่านี้อีกก็คือแบบมีบรอกโคลีอันนี้แล้วมีเพิ่มชีสด้วยอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะแต่ถ้าผม commentary commentary อีกนิดนึงนะ ใครเคยกินพวกผัดบรอกโคลีในไทยป่ะแบบผัดผักอะผัดผักบรอกโคลีอะไรเงี้ย
อ่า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 
คือ
น้ำมันหอยอะไรว่ากันไป
เอออะไรเงี้ยผมมีความรู้สึกส่วนนี้ส่วนตัวเฉยๆอันนี้แค่ commentary ของผมนะถ้าบรอกโคลีที่เขาเอามาแปะข้างบนเนี่ยเป็นแบบผัดบรอกโคลีแบบผัดผักบรอกโคลีแบบแบบที่เราเคยกินกันในไทยอ่ะผมว่ามันน่าจะอร่อยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอืม
อ่า เขาไม่ได้ผัดหรอก <laughs> อันนี้คือเอามาต้มใช่ไหม
คืออันเนี้ย เอออันคืออันเนี้ยเป็นแบบบรอกโคลีต้มเฉยๆเว้ยเอาแปะไปบนนั้นเลยมันก็เลยแบบว่าได้ได้รสชาติบรอกโคลีสดๆแหละแต่ว่าโอ้ยถ้าแบบเป็นบรอกโคลีที่ผัดมาหน่อยนะผมว่ามันจะแบบกลมกล่อมกว่านี้ได้อีกได้อีกคือแบบมันจะมีความรู้สึกว่าใช้ได้แล้วแหละแต่บรอกโคลีผมว่าผมชอบบรอกโคลีที่มันไปกว่านี้ได้อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะ
เออ
แต่ว่าใช้ได้ถือว่าค่อนข้าง happy เลยแล้วก็แล้วก็เราก็เลยเดินออกมาด้วยรอยยิ้มนะเราก็ happy มากๆแบบเออออกมาจากร้านนี้แล้วโอเคทีเดียวนะ
อืม
เนี่ย เนี่ย นี่คือร้านหน้าตาร้านของเขา เห็นไหม ไหนวะนี่อันนี้ เนี่ยแล้วบ้านสีเทาข้างๆคือบ้านลูกเขาที่เดินมาเคาะส่งของอะไรเงี้ย
อ๋อกันง่ายๆ <laughs>
อยู่กันอย่างเงี้ยแหละนะ เออเราก็แบบเฮ้ยดีจังวะนะเนี่ยเดี๋ยวพอซูมเอาออกมาหน่อยเนี่ย มันคือแบบมันเป็น point of nowhere มากๆนะเว้ยแถวๆเนี้ยเออ คือถ้าไม่ได้ตั้งใจจะมากินก็คือแบบคุณก็ต้องแบบอาจจะไปแบบในชุมชนแอเรียที่มันมีร้านอาหารเยอะๆอะไรเงี้ยไปแทนแล้วถูกไหม
เออ
เออแต่นี่คือต้องตั้งใจจะเดินมาตรงนี้เลยเพราะว่า สวนเนี่ยมันก็ต้องเดินเลยไปอีกนิดนึงถูกไหมถ้าตามแมปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้องตั้งใจเดินมาตรงนี้พอสมควรนะ นั่นแหละเนี่ยนี่ก็คือร้านฮานะจาวังครับนะอ่ะผมแปะไว้หน่อยแล้วกันว่าเอ่อพิกัดมันอยู่อะไรตรงไหนนะ เผื่อในใน แชทนี้เผื่อเผื่อใครถ้าได้มาโอซาก้าแล้วคุณไปดู Kofun อะไรเงี้ย เผื่อจะสนใจกันนะเออ นี่ก็คือเป็นแบบเฮ้ยผมผม happy มากร้านนี้นะเออ
คืออยู่ติดถนนเลยก็ไปก็ไปไม่ได้ไปถ้าไปแวะไปสุสานอยู่แล้วก็นิดเดียวเอง
ถ้าไปสุสานแล้วคุณแวะได้ง่ายที่สุดแล้วคุณสามารถเดินไปถึงได้ก่อนไปสุสานด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะเออ
เออ แกป้าเขาพูดภาษาไทยใส่เขาให้เขางงเล่น
เอาเป็นว่าป้าแกรู้จักประเทศไทยพอสมควรด้วยดังนั้น ดังนั้นถ้าบอกว่ามาจากประเทศไทยเนี่ยผมว่า work work
บางไอ้บ้าตัวหนึ่งมาจากยูทิวเลยตามมาครับผมไอ้บ้านั่นเคยมาคุยกับป้าด้วยเลย
เออ บอก บอกไปบอกไปว่าบอกไปว่าเอ่อคนที่ใส่ชุดสีแดงใส่โค้ทสีดำแล้วก็วาดรูปไม่ให้ป้าเนี่ยอันนั้นอ่ะเออแนะนำมาก็
เพราะว่าป้าให้กินฟรี
ทุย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 นะ
<laughs> โดนด่า
นะครับ ก็เลยแบบเออดีอ่ะเราก็เป็นเป็นร้านอาหารที่เราไปกินแล้วเราก็ใจฟู happy ประมาณนั้นนะครับ